สวัสดีครับ วันนี้ได้ลงมาที่บ้าน นางพินชุมทองนะครับ ซึ่งเป็นครัวเรือนเป้าหมาย TPMAP ของ อำเภอปากพนังในวันนี้นะครับ ลูกสาวของนางพินนะครับ ทั้งสองท่านนะครับ กำลังสอย มะม่วง นะครับกำลังสอยมะม่วง ก็ตาม นโยบายตามหลักก็ได้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิตนะครับ ทั้งครอบครัว นะครับ ก็ปลูกผักสวนครัวพร้อมผลไม้อะไรต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มนะครับ เป็นการ ช่วยในเรื่องลดภาระ ในการลดค่าใช้จ่ายนะครับ นี่คือ ลูกสาวนะครับ ลูกสาวของ นางพินชุมทอง มดแดงขอบ นะครับตอนนี้มดแดงขอบเอาแล้วครับมดแดงขอบเอาแล้วนะครับ เดี๋ยวมะม่วงนี่เดี๋ยวก็ไปกินกันต่อนะ